อนัตตลักขณสูตรนะ พระสูตรที่บรรลุถึงอรหันต์ได้ อันนี้ก็จะแปลเอาความเพื่อเพิ่มมุมมองให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะ สำหรับผู้ที่จะไปแปลเอาไปเรียนรู้ไปสอบไปอะไรไปหาเอาที่อื่นนะเอาหลวงพ่อเนี่ยจะเอา ให้เหมือนจากที่เรา ไปเอาปฏิบัติแล้วออกมาแล้วมาเทียบเคียงกับ ตัวที่เราปฏิบัติแล้วว่ามันเป็นยังไงเพื่อจะให้เราได้รู้ ว่าเป็นยังไงหลังจากที่เราได้ทำดวงตาธรรมซึ่ง ดวงตาธรรมเนี่ย <coughs> เราก็ทำมาจากธรรมจักรวัตสูตรนะซึ่งก็ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใน มันเป็นเดือน 6ใช่ไหม แล้วก็ท่านก็มาแสดงใน วันอาสาฬหะก็คือวันที่เดือน8เดือน8ก็ประมาณ2เดือน ซึ่งจากที่ท่าน ได้แสดงธรรมจักรวัตสูตรหรือว่า